ลำดับต่อไปเชิญทุกท่านเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บทนมัสการพระอรหันต์แปดทิศ อันธรรมยังสลพันเยนะพุทธมังคลคาทายโยพนามาเสง สัมโพ ธ ทิปาทังเส โท เน สินโน เจวามันจิเม โกนทันโย ปุพพาเค จัง อาคันเนเย จากกันสะโปน สาเรียโปนตน จาก ทิเน หาราติเย อุปาลิจัง ปาจิเมปิจา นันทอง พายาเพ จะขวัมปติ โมคคัลลาโน จะอุนตาเร เอสาเน ปิจาลา หุโล อิเม โค มังคลาพุนธา สัพเพ อิทาปฏินทิตัง วันทิตาเต จะอัมเหหิง สากาเร หิจะโพ จิตัง เอ เตสังมา นุภาเวนัง สัพพะโส ทิง ภาวันตุโน อิ เจ วมหันจัน ตานามาสันเน ยัง นามันสมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญาภิสันทัง เวปุลังอาลาทัง ตาสา นุภาเว นาตันตารายโย